สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเน็ตชาว YouTube ทั้งหลาย นะครับเอามื้อนี้อาจารย์สังคมสีมาโชว์ คลิปที่สองให้พ่อแม่น้อง ที่ได้บอกกันไว้ตั้งแต่คลิปแรกว่า คลิปที่สองคือเกี่ยวกับเรื่อง เทปกินม้วนเทปคาสเซ็ตสมัยแต่เก่าก่อน นะครับเทปกินม้วนก็คือ ไปซื้อเทปมา บัดนี้ก็เลยมาเปิดฟังเปิดดูเทปย่าน เทปกินม้วน นะครับ อดงตัวอย่างที่สิโชว์ให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ครับ สมมติว่าเพลงของอาจารย์ดาวบ้านดอนบัดที่แรกซื้อมาที่แรก ร้องม้วนม้วนร้องดีหลายร้องคักบ้านเถาะร้องดี เช่นเพลงรอรักใต้ต้นกระโดน บัดที่แรกร้องดีดี มองนั่งมองดูต้นกระโดน ยืนอยู่ไกลพ้นข้างเทียงนาน้อย สิ้นเมษาฝนตกมา ปล่อยปล่อยเสียงเขียดจะนาน้อยร้องออดอ้อยอยู่อ้อมอีอ้อม ควายเขาเลเพื่อนกันกับนา คอยเบิ่งเลหา แม่กลอยแก้มหอมเจ้าจากพี่ไปห่างพงไพรพระนอมลืมออมเอียนใส่ผ้ากาออมหมากบัวพร้อมและดาวบ้านดอน เปิด บ่เกินสี่หาเทียดอกครับเปิดไปเปิดอีกไม่บ่เนี่ย เทปกลายเป็นจังซี่ มองนั่งมองดูต้นกระโดนยืนอยู่ใกล้พ้นข้างเที่ยงนาหน่อยสิ้นเมษาฝนตกมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดจานาน้อยมาร้องอาดอาเยอะอาเดียวอนควายเขา ไปเปิดเบิ้งม้วนเทป มุนอาญะ นึกว่ามันหนูไปเห็นหั่งอยู่ นะครับเอามาไล่ไม่ไล่ไม่ แลบเขาบอกว่าเอาไปแซ่ใส่ตู้เย็น แล้วคนก็บอกว่าเอาไปแซ่ใส่ข้าวสารลองเบิง แล้วก็กลับมาเปิดไหม ใส่ได้คือเก่า ไปไต่เขียดด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืดอ้อแม่ยอดยาจืดหวานจับใจบ่มีท่าไอทอนไปเสียแล้วนี่นะครับเขาเรียกว่าเทปคาเซ็ตเทปกินม้วนแต่ว่ามันมีอีก อันนึง บ่แม่นเทปกินม้วนนะครับสมัยเปิดแผ่นเสียงคือยังแผ่นเสียงตกล่องหรือจังน้อยเนี่ย เช่นว่า มองนั่งมองดูต้นกระโดนยืนอยู่ใกล้พ้นข้างเถียงนาน้อย สิ้นเมษาฝนตกมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดจานาน้อยร้องออดอ้อยอยู่อ้อมอีออมควายเขาเล่เพื่อนกันกับนา คอยเบิ่งเลหาแม่กลอยแก้วอ้อมหอมเจ้าจากดอกบีไปออกมองไปพระดอกล้อมลืมออมเอียนสิดอกอากลาออบรุ่มอันนี้กับกินม้วนได้หรือตกล่องได้กันครับนี่คือเทปกินม้วนของอาจารย์ <laughs> ดาวบันดอน <laughs> ดาวบันเปียด <laughs> เอาม้วนๆสำเนียงครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่านะครับขอบคุณครับ